เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตีบอสช้างแบบคนเดียวนะครับผมในการที่เราใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นหมัดสู้กับดาบทูชิตานะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ผลพระกันนะครับ เราจะเล่นแค่ดาบกับหมัดแค่นั้นอันนี้สำหรับคนที่ไม่มีผลพระไง ผมก็เลยอยากจะมาสอนแบบมาแจกเทคนิคอย่างเงี้ยในการตีบอสช้างครับ ในการตีบอสช้างเนี่ยเราเปิดเคนแล้วเข้าไปตีแล้วครับทุกคนเปิดเคนแล้วเข้าไปตีจังหวะนี้ช้างเขาทำอะไรไม่ได้หรอกเขาก็ตีเราไม่โดนเราจะได้ damage ฟรีๆนะครับทุกคน จากนั้นเขาจะใช้ skill ครับต้องกะระยะเวลาดีๆครับอย่างที่ผม dash ออกมาเมื่อกี้เห็นไหม โอเคแล้วก็เปิดเคนเข้าไปตีครับทุกคนตีเสร็จก็ dash dash หนีเพราะว่าเขาจะใช้ skill อันนี้เราสามารถ dash ออกได้นะครับทุกคน จังหวะที่เขาใช้ skill ช้างที่เขาแบบเอา shift lock bug โอ้โหโอเคครับทุกคนในขณะที่เขาใช้ skill ที่มันไม่ใช่เป็นพายุหมุนๆอ่ะ จังหวะนั้นเราสามารถ dash ของข้างเลยนะครับทุกคนเราจะไม่โดน damage นะ อันนี้ก็คือ ผมเคนหมดนะเคนแตกแล้วผมก็จะ dash แล้วกดตีก่อนนะครับกดตีแล้วก็ dash เข้าไปหาตัวครับมันจะสร้าง damage ได้เห็นไหม ตีแล้วก็ dash เข้าไปหาตัวตีแล้วได้ไปหาตัวนี่เราสามารถ dash ออกได้เลยครับเห็นไหมครับ <laughs> shift lock bug จริงๆด้วยครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็ตีมันไปเรื่อยครับตีแล้วก็ dash ตีแล้ว dash ครับเทคนิคก็มีประมาณนี้ครับทุกคนในการตีบอสช้างนะเราตีได้คนเดียวเลยครับทุกคนเราไม่ต้องกลัวครับเราตีคนเดียวได้เลยนี่เราสามารถ dash ออกได้ไงต้องจำไว้ดีๆครับทุกคนเวลาเขาใช้ช้างเนี่ยเราต้อง dash ออกเว้ย เราจะไม่โดน damage แต่ถ้าเกิดเราไม่ dash เราจะโดน damage นั่นแหละจะเสียเลือดก็ตีแล้วก็ dash ตีแล้ว dash ครับทำงี้ไปเรื่อยๆครับทุกคนก็ผมใช้ได้แค่หมัดอ่ะคือดาบตัวเนี้ย ผมแหม shift lock bug ไงมันใช้ไม่ได้ อ่ะพี่ทุกคนก็ตี dash ตี dash ตี dash เลยครับ ย้ำนะครับทุกคนว่าเราสามารถตีได้คนเดียวเลยแล้วเราก็ไม่โดน damage ด้วยตอนที่ช้างเขาใช้ skill นะที่มันไม่ใช่พายุอ่ะ ถ้าเรา dash ออกข้าง นี่แบบนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ยไม่โดน damage โคตรโกงเลยทุกคนก็ dash ตี dash ตีตี dash ตี dash ไปตี dash ก่อนนะต้องตี dash ตีพูดผิด dash ตีแล้วล่ะตีแล้วก็ dash ตีแล้วก็ dash ครับพยายามอย่าอยู่นิ่งนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวบอสช้างเขาตีโดน เห็นไหมเห็นไหมนี่ไงไม่เสียเลือดด้วยง่ายไหมทุกคน ง่ายปะเราไม่จำเป็นต้องมีผลพาเราใช้แค่หมัดอย่างเดียวก็ยังสู้ได้สำหรับใครที่ไม่มีผลพาเนี่ยเทคนิคนี้สามารถช่วยได้เยอะมากเลยครับทุกคนเราตีได้คนเดียวด้วยไงประเด็นไงสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้นะครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย